สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งเลยนะคะ มาจาก Coinbase ค่ะ เว็บเทรด crypto รายใหญ่ในสหรัฐ คือมีรายงานออกมาว่า Brian Armstrong ซึ่งเป็น CEO นะคะ เคยมีความคิดที่จะปรับโครงสร้างการเงินครั้งใหญ่ของบริษัทเลย
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน น่าสนใจมาก แค่การที่บริษัทระดับ Coinbase นะครับ ที่อยู่ในตลาดอย่างสหรัฐ ซึ่งค่อนข้างจะระมัดระวังเรื่องกฎเกณฑ์มาก ๆ เนี่ยแค่พิจารณาแผนแบบนี้ก็นับว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ มันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมุมมองภายในเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ข้อมูลบอกว่าคุณอาร์มสตรองยอมรับเลยนะคะว่า เคยมีช่วงที่คิดจะเอาเงินสดสำรองของบริษัทประมาณ80%เนี่ยไปลงทุนใน crypto โดยเฉพาะ Bitcoin เป็นหลักเลย ฟังดูคุ้นๆนะคะ แบบว่าคล้ายๆ แนวทางของคุณไมเคิลเซเลอร์เลย
อืม ใช่เลยครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือมันสะท้อนว่าบริษัท tech การเงินใหญ่ ๆ เริ่มมอง Bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ที่ซื้อขายกันบนแพลตฟอร์มแล้ว แต่เริ่มมองเป็นสินทรัพย์ที่แบบว่าอาจจะเอามาใช้บริหารจัดการในงบดุลของตัวเองได้เลย ลองนึกภาพตามดูสิครับ ถ้าตอนนั้น Coinbase ตัดสินใจทำจริงขึ้นมา ตลาดคงจะตอบรับน่าดูเลย
จริงด้วยค่ะ คงเป็นข่าวใหญ่มากๆ แล้วทำไมสุดท้ายแผน 80%นี่ถึงไม่ได้เกิดขึ้นล่ะคะ ทั้งที่ดูเหมือนจะเป็นการแสดงความเชื่อมั่นใน crypto แบบสุดๆ เลย
ครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือเรื่องความเสี่ยงนั่นแหละครับ คือการเอาเงินสดส่วนใหญ่ของบริษัทไปไว้ในสินทรัพย์ที่ผันผวนสูงมากๆ อย่าง Bitcoin เนี่ย มันก็อาจจะกระทบเสถียรภาพทางการเงินได้ง่ายๆ โดยเฉพาะตอนนั้นที่เขาอาจจะยังมองตัวเองว่าเป็นสตาร์ทอัพอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจค่ะ
แล้วก็มีประเด็นครับ คืออลิเซียฮาสที่เป็น CFO เขาก็เสริมว่าไม่อยากให้ภาพลักษณ์บริษัทออกมาดูเหมือนกำลังแบบว่า เก็งกำไรหรือกักตุน Bitcoin แข่งกับลูกค้าซะเอง มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายนะครับ
อืม ภาพนั้นชัดเลยค่ะ เหมือนเจ้าของตลาดหลักทรัพย์ไปไล่ซื้อหุ้น แข่งกับนักลงทุนรายย่อยเอง มันก็ดูไม่ดีจริง ๆ นะคะ มันคือความขัดแย้งนะคะ ระหว่างการเป็นบริษัทที่เกิดมาจากโลก crypto แท้ๆ ต้องการแสดงความเชื่อมั่นสุดตัว กับการที่พอเป็นบริษัทมหาชนแล้ว ก็ต้องบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบมากๆ ตามแบบแผนการเงินทั่วไป
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นภาวะที่น่าสนใจมากของยุคนี้เลย คือบริษัทที่โตมาจากวัฒนธรรม crypto เนี่ย ก็อยากจะแสดงศรัทธาเต็มที่ แต่พอเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว ก็ต้องเล่นตามกฎของโลกการเงินแบบเดิมที่เน้นความมั่นคง คาดเดาได้ ซึ่งบางทีมันก็สวนทางกัน
เงินไปตั้ง 153 ล้านดอลลาร์ซื้อเหรียญเพิ่ม ส่วนใหญ่ก็เป็น Bitcoin นี่แหละค่ะ ทำให้ตอนนี้เขาถือครอง crypto มูลค่ารวมๆแล้ว 1,300 ล้านดอลลาร์ได้อะ
ครับ ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ว CFO ยังพูดทำนองว่าเชื่อมือพวกเราได้เลยว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นด้วยนะคะ แสดงว่าถึงจะไม่ได้ทุ่มหมดหน้าตัก แต่ก็ยังทยอยซื้อเพิ่มเรื่อยๆหรอคะ
ใช่ครับ คือถึงแม้แผนเดิมจะพับไป แต่การถือครองคริปโตจำนวนมากในปัจจุบันเนี่ย มันก็มีเหตุผลทางกลยุทธ์ แล้วก็การดำเนินงานที่ชัดเจนรองรับอยู่ ตามที่ Coinbase อธิบายนะครับ ก็คือ 1. เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดด้านเงินทุนหรือ capital requirements 2. ก็คือรองรับการใช้งานหรือธุรกรรมของลูกค้าที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และ 3. อันนี้สำคัญ คือเป็นการแสดงความมุ่งมั่นต่อระบบนิเวศคริปโตในระยะยาวด้วย มันเป็นการบริหารพอร์ตสินทรัพย์ดิจิทัลที่สะท้อนทั้งความจำเป็นทางธุรกิจ แล้วก็ความเชื่อในอุตสาหกรรมไปพร้อม ๆ กันครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของ Coinbase ก็คือการที่เคยพิจารณาแนวคิดที่แบบว่าค่อนข้างสุดโต่งเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็เลือกเดินทางสายกลางที่มันดูสมดุลกว่า ระหว่างการแสดงความเชื่อมั่นในคริปโตกับการบริหารความเสี่ยงในฐานะบริษัทมหาชน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างมีนัยสำคัญอยู่ดีนะคะ ด้วยเหตุผลทางธุรกิจและกลยุทธ์ต่างๆ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดอย่างแพลตฟอร์มซื้อขายเนี่ยกับตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่เขาให้บริการซื้อขายกันเอง มันกำลังจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนกันแน่ การที่เจ้าบ้านถือครองสินทรัพย์ที่ซื้อขายในบ้านตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ มันส่งสัญญาณอะไรต่อตลาดต่อผู้ใช้งานบ้าง แล้วในอนาคตนะครับ เมื่ออุตสาหกรรมนี้มันเติบโตเต็มที่กว่านี้ เราอาจจะได้เห็นกลยุทธ์การบริหารสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงจากบริษัทเหล่านี้อีกก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ